ม ใจตัวใจตัว เรียบร้อย แม่ จบแป๊บอืมเรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยงงดิลุก ถอยเลยถอยเลย อุ้ยอุ้ยมีมีฮิวมีฮิว มีฮิวปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย <laughs> ไต่ตัวไต่ตัวเรียบร้อย ชิบหายเลยชิบหายละอือหือ อืม อะไรน้อง อะไรกูเป็นอยู่นะพี่เป็นอยู่โอเค ปุ๊บไปปุ๊บปุ๊บ <laughs> หยุดแค่หาย หาย โอเคผมสวัสดีครับโอ๊ยเสียงดังชิบหายเลย โอเคสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะวันนี้เราอยู่เกม อาร์ วี วันนี้ผมมาเล่น Krixi กับขึ้นแรงคอนครั้งแรกของผมนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะอืม Krixi กับแรงคอนครั้งแรก มันก็จะแบบดึงๆหน่อยดึงๆหน่อย อืมปัวปัวโอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอด อืม โหฟิกแล้ว ไม่กาลเกตใจเย็นไม่กาลเกตถอยก็ดีถอย โอ้ยโทโร่โทโร่ไอ้นาท่านโอ้โหจะเสียฟิกกันเนี่ย ถอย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 ลูกถอย ที่น้องฟังถอย อืมเกือบแล้วมึง อืม อืมไม่กาลเกตนิดเดียวไม่กาลเกตเลย เกือบนะมึงกระดิบกระดิบกระดิบ โอ้โห จบกัน ถ้ายกโดนนะเมื่อกี้ ใจตัวใจตัว เรียบร้อย แหม อะไรกันครับเนี่ย ตึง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 เอาเอาเอาอย่างเงี้ย เอาเจ็บเจ็บนะไม่กาลเกต อืม อืม โอ้โหใจเย็นเพื่อน โอ้โหไม่ตายนิดเดียว อืม อืมหืมโอ้โหสวยเพื่อน นั่นแน่ฮะแน่ฮะแน่ไอ้สัตว์นรกเกือบแล้วมึง เฮ้ยรู้สึกว่า skin นี้มันแรงขึ้นหรือเปล่าทุกคนหรือคิดมากไปเอง รู้สึกว่าตอนใส่ skin นี้แรงขึ้นเว้ยอืม ไม่รู้คิดมากหรือเปล่านะอืมสมโจยนะครับสมโจยปึ๊บ จบแป๊บอืมเรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยงงดิลุกงงงงครึ่งหลอดครึ่งหลอด มีคนลงครึ่งหลอดนะจ๊ะให้ หมานึกว่าจะสวนเรา อะไรกันครับเนี่ย เนี่ยใจเอ๋ตัว ไม่อยู่ อ๋อโดนเฉย <laughs> อะไรกันวะ ชวับไงนี่โดนนิดหน่อยโดนนิดหน่อย อันนี้ไม่กาลเกตใจเย็นๆนะไม่กาลเกต ยังไม่เล่นเหรอโอเคสวยทางนั้นเล่นต่อ เชียบหายแล้วอย่าบวกดิ อะไรกันคะเนี่ยวันนี้ ชอบบวกตอนไม่มีเราตลอดเลยทุกคนอือไม่มีกันและกันไงมาแล้วปิดหลังจ้ะ แล้วไงต่ออุ้ยโห เป๊ะ <laughs> ตีเอาอันนี้ มานาหมด ถอยเลยกู อันนี้ผมกลับบ้านจริงๆนะ <laughs> มานากูหมดเอาเอาเหี้ย มานาหมดน่ะกูทำอะไร ไม่ <laughs> มีมานาทุกคนช่วยอะไรไม่ได้ เอ้ามันไม่การะเกดกวนตีนกูอีกไปไปกลับบ้านแล้วก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะปล่อยไป แค่นี้แหละ โอ้ยเจ็บเจ็บ ต่างคนต่างเจ็บอืม โอ้ยเครื่องหลอดนะเครื่องหลอดมีคนโดนเครื่องหลอด อืม โอ้ยเวเลสเวเลสจะพุ่งเวเลสจะพุ่งเวเลสจะพุ่ง สวยเพื่อนสวย อืมเรียบร้อยจ้ะ ปุ๊บปุ๊บโอ้ยเครื่องหลอด รู้อยู่ข้างๆนะผมรู้เลย อืมเรียบร้อยจ้ะ อันนี้รู้อยู่ข้างๆผมรู้นั่นไงผมว่าละ อืมตีป้อมตีป้อมอืม ยังจบกูไม่รู้ว่า <laughs> รู้อยู่ตรงไหน จบแบบปุ๊บปุ๊บอืม ตีป้อมตีป้อม อืม ปุ๊บปุ๊บ <laughs> เครื่องหลอดเครื่องหลอด ถอยเลยถอยเลย แค่คลิปล่างดันเฉย ขอหน่อยได้ไหมเพื่อน เครื่องหลอด โอ้ยสัส อ๋อเฮ้ยอ่า ปุ๊บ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 ตีไป โอ้โหเลือดกู อืม ถอยเลยถอยเลย อุ้ยอุ้ยมีมีฮิวมีฮิว มีฮิวปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย <laughs> หายจ้ะ แถวบ้านเรียกหายแล้วจ้ะ ปุ๊บปุ๊บ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย เจ็บเจ็บไป อืม เจ็บจัดเลย ปุ๊บปุ๊บอืมไม่โดนเอาได้เฉย ได้บ้าฟ้าเฉย ใจเย็นนะไม่กาลเกต อืม ระวังนะจ๊ะ อะไรจ๊ะเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยอีกนิดเดียว เกือบนะมึงเกือบนะมึง <laughs> อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับลูกพี่ เช็คพุ่มหน่อยลูกพี่โอ้ชิบหายละ ไวเลส ไวอาร์เลส อุ้ยเล่นบนก็ว่าไงเนี่ย ไหวป่ะบนบนบนไหวไหม อืม ไต่ตัวไต่ตัวเรียบร้อย Goodbye อืม ไงจะลุก แปลกแปลกช่วงนี้ บ้า นะไม่กาลเกตใจเย็นนะไม่กาลเกต ครึ่งหลอดนะจ๊ะบอกให้ ชิวๆฮะชิวๆเล่นเป็นคลิกซี่อะไรอะไรก็ชิวหมด อย่าเครียดเยอะ <laughs> มึงหยุดคลิกซี่แล้วเครียดนี่ไม่ใช่ธรรมดานะอุ้ยโอ้โหถ้าเกี่ยวโดนนะมึง ปิดแครี่ได้ไหม อ่าเช็ดเขาอยู่ตรงนี้ อือหือ ไม่เสียดาย ตัดเลือดไป ตัดเลือดไป อืมอะไรอะไรจะเอาเราเหรอเรียบร้อย พี่มีแบ็คเยอะน้องบอกให้ตรงนี้ โอ้อีกนิดเดียวมึง โอ้ยขอสักคนไม่ได้วะ ขอปาดสักนิดสักหน่อยไม่ได้เหรอลูกพี่ อืมเนี่ยแค่เนี้ยครึ่งหลอด ลองดูก่อนอืม โอ้ยหน้าด้านกูเจ็บนะเนี่ยโอ้สวัสดีครับพี่ <laughs> ขู่ไปขู่ไป สวัสดีครับไม่การละเกตทำอะไรอะลูกเรียบร้อยอุ้ยไม่ตาย มันไม่ตายได้ไงโอ้ชิบหายเลยชิบหายเลยชิบหายเลยลงมา ถอยก่อนนะ หลังโดนปิด อืม เกลียดเกลียดไอ้อันนั้นโดนมาก ปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บโอ้ยเกือบตายโอ้ยระวังมันโดดอืม เป้าหมายชัดเจน อุ้ยอุ้ยสวยสวยเอลสู สวยโอ้โห อ่าเหลือแค่รู้ไง บาย บอกเลยว่าบาย <laughs> บาย สวัสดีครับพี่ วันนี้ไม่มีใครมาเลย ฮัลโหล มึงไปไหน โอ้โห โอ้จะเลย แทนที่จะมาจบ จบ แทนที่จะมาจบลูกพี่ โอ้โห ผมนึกว่าจะมารวมจบ จบกัน คือมันรวมจบได้เว้ยทุกคน เชี่ยอะไรวะเนี่ย คือมึงไม่ชอบเหรอแล้วแล้วมึงไปเดี่ยวกันให้เจริญไหมล่ะมึง โอ้โหเน็ตกูก็กากซะหน่อย โอ้โหคือกูอย่างเกลียดเลยพวกหานี่ จบได้ไม่จบอ่ะ อือหือ อืมโอ้ชิบหายเลยชิบหายแล้วอือหือ อืมอะไรน้อง อะไรกูเป็นอยู่นะพี่เป็นอยู่โอเค ปึ๊บไปปึ๊บปึ๊บโอ้ยแค่หาย หาย โอเค บายจริงๆละ อันนี้บายจริง พอแล้วพอแล้ว <laughs> พอนะแบบกลับจริงๆนะโอ้ <laughs> มันเอาจนสุดว่ะ อ่าแล้วมึงไม่ตีป้อมอ่างงงงงงดิงงงงงงไม่ตีป้อม ฮะ โอ้เจริญคลิป อ้าว <laughs> What the hell ตีป้อมตีป้อมเพื่อนเพื่อนเออ สวย คือ เกือบพลิกแล้วเอาจริง เอาจริงเกมนี้พลิกได้ไหมผมบอกให้เลยว่า โอกาสได้สูงเออ โดนพลิกสูงนะเอาจริงผมกล้าบอกเลยอันนี้เกมเรานำแบบ นำโด่งอ่ะเอาจริงเกมผมกล้าบอกเลยว่านำโด่ง และเห็นไหมทุกคนนะสิ่งที่ผมพิมพ์บายนะ คือ มันควรจะจบได้จริงอ่ะบ่ายแรกคือผมคือมันตายสี่ เหลือลูกตัวเดียวถ้าเราโถมอ่ะได้ ไออิลูเมียเกิดก็ช่างแม่งอิลูเมียเกิดคือเรายังได้เหมือนเดิม คือบ่ายตอนนั้นคือผมจัดคือคือดันจบเลยได้ แต่แม่งไม่ดันเป็นหาอะไรไม่รู้ กูยังเกลียดเลยทีมแบบเนี้ย คือรู้อยู่ว่าเขาแบบ safe หรืออะไรต่างๆคือผมเข้าใจนะ แต่มันมีโอกาสพลิกสูงมากคืออ่ะพลิกสูงยังไงเนี่ยลิกเตอร์กับ ไอ ไอเวเลสเนี่ยคือมันเจาะหลังได้เว้ยอืม คือมันมีโอกาสสูงที่จะเจาะหลังได้แถมดูแท้งแต่ละตัวกูไอมอทอสกับโทโร่ แม่งเสือกไปด้านหน้าเนี่ยยิ่งเปิดด้านหน้าใช่ไหมไอพวกนี้ก็มาเข้าหลัง อืม เหมือนกับช็อตเวเลสเข้าผมนั่นแหละดีนะถ้าผมวิ่งวิ่งออกจากเวเลสผมตายแน่นอนแต่ผมวิ่งหาเวเลสตอนนั้น คนแบบเป็นเกมที่อึดอัดมากเลยวันนั้นแบบคือถ้าแพ้เนี่ยผมนอนไม่หลับจริงๆผมสาบานเลยว่าผมนอนไม่หลับถ้าแพ้มา ไอ้ห่านจบได้ไม่จบผมบอกให้ คือผมงงช็อตที่ผมบ่ายครั้งแรกแล้วนะแล้วบอกว่า ไอ้แล้วไอ้ carry กับโทโร่มันไปเอา dark เอออันนี้ผมอาจจะแบบผู้เล่นไม่สูงก็ได้ผมแค่ rank con ธรรมดานี่แหละเออก็ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะอันนี้บ่นถ่ายคลิปเฉยๆว่าแบบเมื่อกี้มันจบได้หรือเปล่าแต่ถ้าอาจจะไม่ได้ก็ได้อาจจะพวกนี้ play safe ก็อาจจะถูกของเขาแล้วแต่เขาแล้วกันผมผมไม่ได้อยากว่าเขานั้นแต่มันแบบ มันเสียวอะเกมนี้ไอ้ห่าน